สวัสดีครับ Zort Garage นะครับผม สำหรับคันนี้ก็ มีอาการออยรั่วนะครับ ออยน้ำมันเกียร์รั่ว ออยน้ำมันเกียร์รั่วเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะครับ รถคันนี้ 106,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองยังไม่เคยจากที่ ใช้งานมายังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับจนกระทั่งออยรั่วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นสาเหตุของการทำให้ออยรั่วนะครับ ครับผมทีนี้เรามาเจาะตรงที่ว่ามันจะเกิดอาการอะไรบ้างและความเสียหาย อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นนะครับผม อันดับแรกเลยคือ น้ำมันเกียร์กับน้ำยาหล่อเย็นจะ ทะลุเข้าหากันผสมกันในส่วนของตัวในระบบนะครับ ก็น้ำ ถ่ายเทเข้าน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ถ่ายเทเข้าน้ำยาหล่อเย็น จริงๆแล้วมันจะเป็นระบบที่ ปิดแล้วก็ไม่มีการผสมกัน พอมันผสมกันปุ๊บ อาการเกียร์กระตุกจะเริ่มเกิดขึ้น pressure ใน valve body ไม่เพียงพอต่อการทำงาน ในการสั่งจ่าย เปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์แต่ละเกียร์ก็จะมีการอั้น เกียร์หนึ่งอั้นมีการอั้นเราวิ่งนะครับรอบเครื่องจะวิ่งขึ้นมืดแล้วก็เกียร์ไม่เปลี่ยน พอเกียร์เปลี่ยนทีนึงก็จะกระชากตึกเลยเหมือนมีอะไรมากระแทกข้างหลัง เกียร์เปลี่ยน1 2 3เป็นหมด ในอันนี้คืออาการที่ ในห้องเกียร์เนี่ยมีสิ่งสกปรกเกิดขึ้น สิ่งสกปรกมีสารเจือปนมีอะไรที่มันเจือปนเข้ามาทำให้แรงดันมันไม่เหมาะสมใช้งานไม่ได้ในส่วนของ ตัวเกียร์นะครับครับผมแล้วทีนี้ ตัวน้ำมันเกียร์ก็เข้าไปผสมในน้ำยาหล่อเย็น มันก็ไปทุกที่ทุกทางเลย น้ำยาหล่อเย็นเข้า radiator เข้ากระปุกพักน้ำเข้าฮีเตอร์ เอเวอเรสต์เรามีฮีเตอร์นะครับ แล้วก็เข้า cooler EGR เข้า ออยน้ำมันเกียร์ ออยน้ำมันเครื่องแล้วก็ พวกเสื้อสูบ อันนี้คือระบบของน้ำยาหล่อเย็นที่วิ่ง เพราะฉะนั้น ไปทุกที่ ทุกคนทุกแห่งที่ของเหลวสามารถไหลไปได้ ทีนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมาก็คือตัวหม้อน้ำเป็น ทิวเล็กๆแล้วก็ฮีเตอร์เช่นกันนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าตัว ออยมันเกิดการ จากที่เป็นน้ำเนี่ยพอโดนความร้อนเปลี่ยนสถานะ เริ่มเกาะตัวเป็นเมือกเป็นก้อน ตรงเนี้ยสำคัญที่มันจะไปอุดไปตันทำให้เครื่องฮีทในอาการต่อมาได้ ต้อง เช็คให้ดี ส่วนหนึ่งคือช่างไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับ ย้ำเลยว่าต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องคุยกันว่า ต้อง สังเกตอาการด้วยนะครับการใช้งานจะใช้แบบเดิมปกติ ไม่ได้แล้วเพราะรถไม่ได้ปกติแล้ว ตอนนี้หลังจากที่เรา ในส่วนของการแก้ไขเราก็ยกเกียร์ลงมาทั้งลูกเปลี่ยน ล้าง ในส่วนของห้องเกียร์ล้างทุกอย่างดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น วาล์ว body แกะหรือดู lead ตัว ประเก็น วาล์ว body มันพอง โดนน้ำมีอาการพองเปิดออกมามันฉีกขาด แล้วก็ solenoid เช็คค่าโอห์มจาก 5.5 ถึง 5.7 ก็ลดลงมาเหลือ 2.7 อันนี้ solenoid ก็มีปัญหาเช็คค่าโอห์มแล้วไม่ได้ตามสเปคที่ตั้งเอาไว้ ดีที่สุดคือเปลี่ยนวาล์ว body และล้างห้องเกียร์ให้สะอาดย้ำว่าต้องสะอาดจริงๆ ไม่งั้นถ้า ไม่หมดจริงๆก็จะทำให้วาล์ว body ตัวที่เปลี่ยนใหม่พังไปอีกนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ใช้เวลาในการ test ในการวิ่งค่อนข้าง ที่ต้องใช้เวลาถ้าเกิดรีบๆร้อนๆมาก็ ยอมรับสภาพกัน คุยกัน หลังจากคันนี้ก็ทำตามที่แจ้งไปตอนนี้ก็ต้องมา test ตามการใช้งานในชีวิตประจำวัน อย่าพึ่ง กระชากโคกห้าเพราะว่าเราต้องการ learning ให้มันอยู่ในระดับที่ว่าเกียร์เปลี่ยน smooth ที่สุดนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการ test อีกนะครับ จากตอนนี้ที่ทำไป ในเรื่องของเกียร์ จบแล้ว ทีนี้ก็จะต้องมาไล่ในส่วนของตัวน้ำยาหล่อเย็นที่วิ่งอยู่ในระบบ ที่ไม่เกี่ยวกับเกียร์ตัวเกียร์นี่ แยกเป็นระบบ stand alone ไปเลยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ก็ใส่ ออยเกียร์ตัวใหม่ที่เป็น ออยแยกออกมาจากระบบของตัวรถไปเลยครับ แล้วก็มาไล่ในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นอีกทีนึง ตอนนี้ก็ test เกียร์ การใช้งานก็ปกติดีราบเรียบดีแล้วนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแจ้งทางพี่เจ้าของรถให้มารับรถแล้วก็ ในการใช้งานก็ต้องเช็คในส่วนของ ความร้อน ของ coolant ถ้ามี ultra gauge ก็จะเช็คอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิ coolant เป็นดิจิตอลนะครับไม่ใช่เป็นขีดขึ้นมาอย่างนี้เราไม่รู้ว่าอุณหภูมิมันอยู่เท่าไหร่เวลาที่มัน heat ขึ้นมาเนี่ย มันจะ มีสภาวะที่ ไม่มีน้ำมันจะเช็คจากอากาศแล้วอุณหภูมิมันจะขึ้นปี๊ดขึ้นมา ตอนเครื่องฮีท แล้วก็หายลงไปแบบฉับพลันเหลือ70องศาเงี้ยเป็นไปไม่ได้อันนั้นอ่ะคือต้อง เราจะได้จอดรถทันจะได้ทำการแก้ไขทันครับ ไม่มีอัลตราเกตก็ต้องอาศัย ความสามารถเฉพาะตัวของพี่เจ้าของรถครับ ในการไล่น้ำก็ใช้เวลาอยู่ครับผมก็ต้องค่อยๆดูทีละจุดไปครับตามที่แจ้งไว้ ค่อนข้างจะ รายละเอียดเยอะครับผม ก็ ฝากไว้นิดนึงในส่วนของ ถ้าทำการแยกระบบของน้ำมันเกียร์ออกจาก น้ำยาหล่อเย็นได้ก็ ป้องกันและแก้ไขปัญหา ออยเกียร์รั่วได้ครับผม โอเคครับ